สวัสดีครับ วันนี้ ก็มีเพื่อนมาถามว่า ให้เปลี่ยนภาษาเนี่ย ไอ้กดเนี่ยตัวหนอน ทำไมมันเปลี่ยนภาษาไม่ได้ แต่อันนี้คือผมตั้งไว้แล้ว แต่ของเพื่อนมันเปลี่ยนไม่ได้ไง แล้ว ถามว่าเปลี่ยนยังไง ก็จะมา บอกเลยแล้วกัน วิธีที่หนึ่งก็นี่ไง คลิกไปตรงที่นี่เลย ที่มีภาษาอยู่เนี่ย แล้วก็กดกลับมาตรงนี้ ก็ Advanced Setting แล้วตรงนี้เนี่ยไอตัวสีน้ำเงินเนี่ย กดเข้าไป แล้วก็ ไอตรงตัว C ขึ้นก่อนเนี่ย ก็มาเลือกเอาเลยว่าเราอยากได้ปุ่มไหน แค่นี้นะครับ มันก็มีแค่นี้กด Apply โอเค Save ก็จบ